สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวและชาวต่างประเทศสุขุสุคนมาพี่น้องนะก้อยคือเก่านะครับมื้อนี้อาหารพื้นบ้านเฮาครับ กับพริกเผาครับมื้อนี้โอ้ แซ่บครับ ให้อยู่นาคือเก่านะครับ ขออนุญาตแก้ข้าวครับพี่น้อง โอ้ มื้อนี้ เหนียวหลายครับ เอามา ขออนุญาตก่อนครับ อืม ตับหย่อนครับอือ กับเนื้อครับเนื้อสันแซ่บๆมา ขออนุญาตได้มั้ยนี่ โอ้ สดเลย อืม อืม ตัวดีตรงนี้ครับพี่น้องขม เอาขมๆเลยครับ มื้อนี้ มาบัดนี้ เพียเขายังหลายนะครับ โอ้สุดๆเลยครับตับ มา ตับกับคะน้าบัดนี้ มุดตมไปเลย อืม คุยกันครับ อ๋อ จุ่มลงไปแล้วครับบัดนี้ หอมปี อันนี้ใบมะกรูดนะครับ ตับลงไปเลย โอ้ มักไผ่มักมันนะครับพี่น้องขออนุญาต ขออภัยผู้ที่บอกกินดิบนะครับครับนี่ คะน้าตับ เหนียวตึงครับ โอ้โห อืม งัวน้อยก็ขม ก็ขมไปเลยครับ ไม่ต้องก้อยยากครับพี่น้อง อากาศครึ้มๆครับ คือฝนสิตก อืม เยี่ยมครับ อืม สุดยอด <coughs> เผ็ดขมๆครับพี่น้อง สุดเท่านั้นครับ เนื้อแซ่บงาม กินได้ส่ำอิ่มครับพี่น้อง อืม เผ็ด ขออนุญาตกินน้ำครับ อืม โอ้ อิ่มครับ มา มา กินเดียวครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ นะครับ ขอให้ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยเงินทองครับ อายุ วรรณะ สุขะ พลังครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ